สวัสดีครับ สวดมนต์พระกริ่งไพรีพินาศหกแปดเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด บัดนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบเอ็ด ข้าพเจ้านาย Wanchana P431 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทกล่าวพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต คุเนหิ ธรมาโนธานิ ปรมีหิ จทิสติ ยาวะชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จารามิ โสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขโมคทัง สัคเคกาเมสรูเปสิริสิขรตเต จันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนะคหเน เคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลถาลวิสเมยะขะคันทัพพนาคาติฏฐันตาสันติเกยัง มุริวัจระวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโร อยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อยัมภทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปถะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรังอัญญังพุทโธเมสรังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโญญาณยุตตะคุณโยคะวัสสปะวตังอสุมิตยัมหิปิตเถวะยะถาติทันเทเอกังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตถสัทถังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกถัญจุปะระพะนิยังเกสัญจิสุถุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวาชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปปตังมนะสิสุทธภาษาทฐานังปุญญัตถิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสรณคตานัง ปูชาระเหสุ ปรมัง อภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยา ยุปนิสสะยัตถังสัมมากิเลสมะ ละโสทะนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวะนิยังปาเนหิจาปิสรณังคมะ นิยะเมวะตัสมาหิตัง ติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตติงทิวังคณะเนสุ มะนัสสมานาปูเชมะจาปิสัสสตัง สุปสัน นะจิตตา ตัฏฐานุปาริจาริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐสุขะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิ ปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปะนิสสะ ยะจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตะ เยปริจิโตสุปสาทกาโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหัมมลาปกัตโท สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาถัญจะวินายะกันจะตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมาคังนิยานิโคธรรมทรัสสาธารีสาราวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมาเสนะ สุขตานุโคโยโลกัสสะปะภูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะคาติตัสสะตัสสะวัตถุตะยัสสะปินะโมการะปาภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธินะหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตตังเอกังสมยังภควาสักเคสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสติหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสติหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนุนะมยังปิเยนะภควาเตนุปสังขะเมยมะอุปสังขะมิทวาภควโตสัตเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังภาสารยะภาสาริตังวาพาหังสมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปรโตปาตุระหังสุอตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอปาสิมหาสมโยปะวะทัสมิงเทวกายาสมากตา อาคะตมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังภาสิตัตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมาคังสุสาระถิวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิละขันติปันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาริคังอิทธขีลังโอหะจะมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมลาจักขุมันตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุอติตมัทธานังอาคันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาตสาธุกังมนสิกาโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโข ภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสยาวสัลลินาโลมหังสาพิสัมพโนโอทาตะมนสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสาธเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทัสนังเออเปเกสตมัทขุง สหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาภูตะระหุงตัจจสพังอภิญญายะววคิตวานจักขุมาตโตมันตยิสถาสาวเกสาเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังคิตะยิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสาสาวยะขาภูมากบิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ชะสาสาเหมวตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สาตาคิราติสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง อิเจเตโสรสะสาสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังคุมบิโรราชคายโกเวปุลสานิเวสนัง พิญโยนังสตะสาสังยะขานังปริยุปาสติคุมพิโรราชคายโกโสปาคาสมิติวนังปริมาทิสังทัตตะ ปุริมาทิสังราชาทัตตลัทโทปสาสติคันธพานังอาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอิทานามามาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุโหตปสาสติคุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามาตราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายะจัสโสปุตตาปิตัสสะภาโหอินทนามามหาปลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยะขานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทาสาระโททักขิเนนะวิรูปักโขปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจโรทิสาทันทันละมานาอัฏฐังสุ วเนคปิละวัฏเวเตสัมปายาวิโนทัสสะอาคูวัญจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสาจันทโนกามเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันธภูนโรราชาชโนสโภอาคูปัญจสิโขเจวะติมพุรูสุริยวชสา เอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงวิขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัสกากัมพะลัสสะตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตารัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปะคัสสมิติงวนัง เยนะคาราเชสาสารันติทิพาทิชาปักสิปักขิวิสุทธจักโขเวหายสาเตวนะมัชฌะปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตธานาคราชานามาสิสุปันนโตขิมัมปกาสิพุทโธสันนไหหิวาจาหิอุปวะ อุปวะหายันตานาคาสุปันนาสรามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสามุทังอสุราสิตาภาตโรวัสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสาวิปจิตติสุจิจิตจะปหานาโทนมุจิสหะสัตตัญจะภริพุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาปรินเสนังราหุพัทธมุปาขโมสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมติงวนัง อาโปจะเทวาปัจจวีจะเตโชวายโยตถาคโมวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาหุเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุภิกขุนังสมติงวนัง เวนทูจะเทวาสารีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคุปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวาสุนังวสโวเสโทสักโกปาคปุเรนทโททัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชลามิคีสิขาริวะอริตกาสโรชาจะอุมาปุถานิพาสโนรุณาสหธรรมาจะ อัจจุ ตาจะอเนชกาสเลยะลุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานามิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปุถุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจาโลหิตวาสโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรมหาอรุณาอาภูเวทาสาสหโอทาตะคยหาปาโมขะอาภูเทวาวิจักขณา สทามาตาหารักชามิสกาจะยัสสโนฐานยังอาคาปชุโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสโนมหามนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังเขมิยาตุสิตายามาคตกาจะยัสสโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิปานทรติโนอาคูอาสาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสโนโมทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหปะวุฒชาติมัคขีนังโอคาตินะมนาสวังทะเขโมคาตรังนาคังจันทวะอเสตาติตังสุภมาประมัตโตจะพุตตาอิทิมโตสหัสนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติวนังสาสะพระมโรกานังมหาพระมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยัสสิโสทัสเสถะ อิสระอาคูปัจเจกาวะสวัตติโนเตสัญจะมุจโตอาคาหริโตปริวเรโต เตจัสสเพภิกันเตสินเทเทเวสพามะเกมารเสนาภิกมิปัสสะกนหัสสะมันทิยังเอถะคณหัตถะพันธะราเคนะพันธมัทุโวสัมมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตโกจีนังอิติตถะมหาเสโนคณหเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสรังกตวานเพระวังยะถาภูสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวติสัมพุทโธอสยังวเสตัจจะสัพพังอภิญญายะภวกิตวานจักขุมาตโตอมติยิสัทธา สาวเคสัสเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโขเตจะอาตปามะกรุง สุตวาพุทธศาสนานังวิตะราเคหิปะกะมุเนสังโรมัมปิอินทยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสตาติ